ต่อกันที่ ลัคนาราศีอะไรวะ ตอนที่ลัคนาราศีกุมค่ะ <laughs> ว่าจะทำอะไรก่อนนะ โอเค ต้องเปิดไพ่ก่อน ก็เดี๋ยวนี้นะคะกวางจะมาอ่านพลังงานความรักความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุม ประจำสัปดาห์ก็คือตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 19 กันยายนนะคะ วันนี้กวางจะอ่านแบบ ภาพรวมความรักความสัมพันธ์เวอร์ชันสั้นๆ ฉบับกรุบกริบเนาะ ก็จะไม่ได้ลง detail ว่า เป็นคนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือว่าคนมีคู่นะคะ จะอยากจะดูแค่ว่าเพื่อนๆจะมีความรู้สึกประมาณไหน เขาจะมีความรู้สึกประมาณไหน แล้วก็ ภาพรวม mood and tone ของพลังงานความสัมพันธ์จะเป็นประมาณไหนเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเพื่อนๆนึกคำถามไว้หนึ่งคำถาม หรือประเด็นที่อยากรู้เอาไว้ในใจหนึ่งประเด็นนะคะ เดี๋ยวตอนท้ายคลิปกวางจะเปิดไพ่นางฟ้าเพื่อหาคำตอบให้เนาะ คำตอบมีได้ทั้งคำตอบที่ชัดเจน อย่างเช่น ใช่ ไม่ใช่ หรือคำตอบในเชิงแนะนำ หรือคำตอบที่เป็นในเชิงช่วงเวลานะคะ ทีนี้คำตอบที่ได้เนี่ย อย่าเก็บไปคิดเป็นจริงเป็นจัง และอย่าเอาไปแบบตัดสินใจเนาะ เพื่อนๆต้องตัดสินใจทางเดินของตัวเองนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพลังงานความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุม จะเป็นอย่างไรบ้าง โอ้ยหิวท้องร้อง <laughs> ได้ยินไหม โอเค เพื่อนๆได้ 6 ถ้วย The Fool แล้วก็ Queen ดาบ ส่วนเขาได้ 6 ดาบ The Magician แล้วก็เด็กถือถ้วย ภาพรวมความรักความสัมพันธ์ได้ 7 เหรียญ 3 เหรียญ แล้วก็ Knight ถือดาบ ก็มีความรู้สึกว่าภาพรวมๆนะ Mood and Tone หรือพลังงานรวมๆเนี่ย มันกำลังจะเป็นไปด้วยดี ก็คือต่างคนต่างแบบ จะหันหน้าเข้ามา พูดคุยกัน หรือถ้าเกิดเป็นความสัมพันธ์ที่ดีอยู่แล้ว มันก็จะยังดำเนินต่อไป ไม่มีไพ่ที่แย่เลยอะ อ่ะ เพื่อนๆได้ 6 ถ้วยใช่ไหม The Fool แล้วก็ Queen ดาบ คือเพื่อนๆมีความรู้สึก ที่ดีให้กับความสัมพันธ์นี้มากๆ คือช่วงเนี้ยก็จะเป็นช่วงที่รู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ มันเติมเต็มซึ่งกันและกัน มันความรู้สึกที่แบบ มันอิ่มเอมใจ มันก็มีทั้งแบบเรามอบสิ่งดีๆให้เขา เขาก็มอบสิ่งดีๆให้เรา แล้วเพื่อนๆก็พร้อมที่จะเป็น The Fool อะ เราชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยเราอยากเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้ เราอยากเริ่มต้นความสัมพันธ์นี้นะ ถ้ามันเคยไม่ชัดเจน เพื่อนๆก็อยากที่จะชัดเจน หรือถ้ามันเคยเป็นความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกันอยู่แล้ว เพื่อนๆก็จะอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบเฮ้ยมันกลับมาแบบสดใสมีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นอารมณ์แบบ แล้วก็มันจะแบบว่าชัดเจนด้วยนะ คือช่วงนี้เพื่อนๆจะใช้ เหตุผลมากกว่าอารมณ์มันจะไม่ใช่แบบ ง้องอนทิ้งน้องน้อยแบบโดยไม่มีเหตุผลนะเพื่อนๆจะเป็นควีนดาบ ก็จะเป็นคนที่มีเหตุมีผล ในช่วงเวลานี้มากๆเลยเนาะ ส่วนเขาได้6ดาบ The Magician แล้วก็เด็กถือถ้วย ถ้าเขานะ ถ้าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เพิ่งเริ่มต้น ถ้าเขาเพิ่งจบความสัมพันธ์เก่ามากวางคิดว่าเขาพร้อมนะที่จะเดินหน้าความสัมพันธ์ใหม่นี้ คือเขาจะทิ้งเรื่องเก่าๆ เรื่องอดีตที่มันเคยแบบ เป็นปมอยู่ในใจเขา หรือว่าเป็นดาบที่มันยังแบบติดหลังเขาอยู่อ่ะเขาจะเดินไปข้างหน้า แล้วเขาก็จะแบบเป็น The Magician ที่จะแบบทำทุกอย่างที่จะให้ความสัมพันธ์นี้มันแบบ มาเป็นความสัมพันธ์ที่แบบ ได้พูดคุยกันหันหน้าเข้าหากัน เพราะว่ามันเป็นเด็กถ้วย คือช่วงเวลานี้มันน่าจะเป็นช่วงเวลาที่แบบ ได้มีการพูดคุยกันเรื่อยๆ ปฏิสัมพันธ์ มีการแบบ flirt กัน พูดคุยหยอกล้อ แต่ว่ามันอาจจะยังไม่ใช่แบบคำพูดที่แบบ มันจะยังไม่ใช่การคุยที่แบบ deep มากหรือลึกซึ้งมาก แต่ว่ามันก็จะจีบจีบหยอดหยอดกันมันเป็นช่วงเวลาที่แบบดีๆอ่ะกวางมันไม่มีพลังงานไม่ดีเลย ภาพรวมความรักความสัมพันธ์นะคะ จะได้7เหรียญ3เหรียญ แล้วก็ Knight ถือดาบ มันก็จะเป็นพลังงานที่แบบว่าต่างคนก็ต่างแบบหันหน้าเข้ามาแล้วก็ หยิบยื่นสิ่งดีให้กัน แต่มันอาจจะไม่ใช่อะไรที่มากมายเนาะก็เหมือนในความบอก อาจจะเป็นทักหากันคุยหากันเรื่อยๆ สม่ำเสมอ แล้วก็ ต่างคนต่างก็แบบ รอดูว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันจะเดินหน้าต่อไปอย่างไร มันก็เหมือนต่างคนที่สองคนที่แบบช่วยกันปลูกต้นความสัมพันธ์เนี้ย แล้วต่างคนก็ต่างแบบรอเก็บเกี่ยวผลผลิต ไม่มีอะไรรุนแรง แล้วก็ Knight ถือดาบ ก็จะมีอาจจะมีใครสักคนหนึ่งช่วงนี้ที่แบบว่าอาจจะดูใจร้อนแล้วก็แบบ อยากที่จะแบบพุ่งเข้าหาอีกคนนึง แต่ว่าก็ไม่ได้มีพลังงานที่แย่คือแบบว่า ก็อาจจะแบบ อาจจะบุกมากหน่อย ช่วงนี้ก็อาจจะบุกมาก อาจจะเป็นคนฝั่งนี้เพราะเขาได้ The Magician เนอะเขาอาจจะบุกเข้าหาความสัมพันธ์นี้ทักหาบ่อยๆ คุยบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ไม่มีอะไรที่แบบอยากจะเล่าเลย เพราะว่าภาพมันก็จะเป็นคนสองคนที่แบบ เดินหน้าความสัมพันธ์ต่อกันไปเรื่อยๆ ดีอะ ไม่เครียด <chuckles> โอเคเดี๋ยวเรามาดู mood and tone หรือว่าภาพรวมของอารมณ์ ในความสัมพันธ์ของเพื่อนๆกับเขาจะได้อะไรกันบ้างนะคะ เพื่อนๆได้ talking เห็นป้ามันจะมีการพูดการคุยกันมากขึ้นในช่วงสัปดาห์หน้านี้ ส่วนเขาได้ mask not showing true feeling high แต่ของเขาอะ เพราะว่าเขาได้ The Magician ด้วยเป็นไปได้คือ การเข้าหาของเขามันจะเป็นการเข้าหาที่มีชั้นเชิง เขาอาจจะไม่ได้แบบมาตรงๆว่าเฮ้ยเราชอบเธอนะ เรารู้สึกดีนะ แต่มันจะแบบเขาจะแอบซ่อนความรู้สึกไว้ในใจ แต่ว่าก็จะมาแบบเนียนๆหรืออาจจะแบบ ไปดักรอเจอในที่ที่แบบรู้ว่าจะได้เจอเพื่อนๆ หรือแบบอาจจะใช้เรื่องงานเพื่อเข้ามาพูดคุยอย่างเงี้ย มันจะเป็นนักมายากลน่ะ มันจะเป็นคนเล่นกลเล่นเวทมนต์น่ะ มันจะไม่ใช่คนที่แบบมาพูดแบบ อย่างชัดเจนหรือพูดอย่างตรงไปตรงมา มันจะแบบอ้อมๆค้อมๆ แต่ว่าก็ว่ามันก็ยังดูแบบ น่ารักกรุบกริบอยู่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าไพ่มโนโลจีเมจะแนะนำเพื่อนๆบ้างนะคะ The energy is gaining momentum เห็นปะ คือ พลังงานความสัมพันธ์เนี้ย มันจะยัง keep momentum หรือว่า keep พลังงานที่เราส่งหากันอะไปเรื่อยๆ มันจะยังดำเนินความสัมพันธ์แบบเนี้ย ไปเรื่อยๆ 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 มันเป็นอะไรที่ดีอะก็คือเราก็อยากจะให้รักษา ความสม่ำเสมอหรือความรู้สึกดีๆแบบเนี้ยไป เพราะว่ามันก็จะได้ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันยังเดินหน้าต่อไปได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเพื่อนๆนึกคำถามในใจหนึ่งคำถามนะคะ หรือประเด็นที่อยากรู้หรือว่าสงสัยเดี๋ยวกวางจะเปิดไพ่นางฟ้านะ เพื่อช่วยเพื่อนๆหาคำตอบนะคะ แต่จริงๆอะ ของราศีเนี้ยไม่ต้องตอบป่ะมันน่ารักมากอยู่แล้วอะ อิจฉาและอยากไปเป็นราศีกุมภ์ มา คิดคำถามนะคะ หรือว่าสิ่งที่อยากรู้ นับ 1 2 3 not the right time คือช่วงเวลาเนี้ยมันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่มันอาจจะยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่แบบได้เริ่มต้นหรอก แต่ว่า มันมีแน่ๆ แต่มันอาจจะยังไม่ใช่ตอนนี้นั่นเอง สิ่งที่เพื่อนๆถามหรือว่าสิ่งที่เพื่อนๆนึกอยู่นะคะ กวางก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องอะไร แต่ว่าไพ่จะบอกว่ายังไม่ใช่ตอนนี้ มาเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่า จิตใต้สำนึกของเรานะคะ อยากจะบอกอะไรเราบ้าง Be bold, don't be afraid to stand out อย่ากลัวที่จะแบบ เฮ้ย เราไม่มั่นใจอ่ะ อย่าเป็นคนที่ทำตัวเล็กๆอ่ะ ทำตัวให้ยิ่งใหญ่ออกมา คือแบบเฉิดฉายออกมา อย่ากลัวที่จะยืนขึ้น อย่ากลัวที่จะแบบ แสดงจุดยืนของตัวเอง อย่ากลัวที่จะเป็นตัวเอง ประมาณนั้น คือ อย่ากลัวที่จะแบบ เป็นตัวของตัวเอง อย่ากลัว อย่ารู้สึกกังวลว่า เอ้ย สิ่งที่เราเป็นมันจะแบบ มันดีไหม เราดีพอหรือเปล่า ไม่ อย่าไปกลัว เป็นตัวของเรา แล้วก็ กล้าที่จะเฉิดฉายออกมาในแบบของเราเนาะ โอเค นี่เป็นพลังงานภาพความรักความสัมพันธ์ของเพื่อนๆชาวลัคนาราศีกุมนะคะ